โมแตรครับ
ร้อนๆ นี่แหละเรียกว่าสดๆ ร้อนๆ
ทรมานช่างเอี่ยวใส่แดดเลยครับวันนี้
ดังดีแน่นอนอะแตรตัวนี้ อุ้ย หล่นข้างหน้า
เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
นี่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 
ไหนพี่
ในซอกนี้
ฮะไหน
นี่
นี่
ล้วงล้วงล้วง ตรงบนถ้อยเสียนะคานนี่แหละ
อ๋อเห็น เดี๋ยวต้องดูก่อน
นี่นี่บนคานนี่แหละ นี่นี่ในรูเนี่ย
เดี๋ยวผมดูก่อน อ้าวหาย
ล้วงล้วงขึ้นบน
ตรงไหน
ข้างบนข้างบนข้างบนคานนั่นแหละมันจะมีซอกเออนั่นแหละ ขยับมานี่นิดนึง ขยับเดี๋ยวขวานิดนึงขวาอีก
ฮะ ตอนนี้โมแตรผิดสูตรนะครับ <laughs>
ลืม
ลืมใส่นะครับ ใส่อะไรพี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ใส่ประเก็น
ปะเก็น
ใช่
ลืมใส่ปะเก็น
ต้องรื้อ อีกรอบ
จะเสียงดังฟังชัดแค่ไหน ต้อง มารอชมนะครับ ลูกค้าต้องรอก่อนเพราะว่า ใส่แต่
โอ้ลูกค้ารอไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงหรอกกว่าพี่จะได้มาอุดรทีหนึ่งเนาะ
เนาะพี่เนาะ
ลูกค้าแค่เขาก็อยู่ที่เดิมนี่เขาไม่ได้ย้ายไปไหนดิ
เอาไม่ย้ายเนาะพี่เนาะ
แต่พี่นี่แหละต้องย้าย
อันนี้ก็
กว่า เดือนหนึ่งไม่รู้ว่าจะมากี่รอบยังไม่รู้เลย
พี่เอี่ยวก็รีบด้วยครับวันนี้
แค่มันเอาไปอัดจะดี
อ๋อ
เจรถได้มามัน
เจแนนคือกดอกเบิงดี <laughs> ผมติดตามพี่มาตั้งหลายปีแล้วนะ
ร้อนไหม ถามมาร้อนไหม เออ โอ้ไม่เป็นไร เอารถไปนู่นก่อน เกียรย้ายรถอีกรถมา
แต่เบิ่งเสียงท่อบ่ รถในตำนานของช่างเอี่ยวนะครับ พอดีก็พี่แกก็เรียกเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็เลยซื้อแต่กับแกเลยครับ ก็เลยอุดหนุนแต่แกสักหน่อยนะครับ รถแรงในตำนาน รถแรงในตำนาน เดี๋ยว ยกดำให้พี่เอี่ยวก่อนนะ ยกดำไหมพี่ ยกดำไหม
เดี๋ยวพี่เทียบก่อน ว่ามันจะใส่แล้วมันติดไหม ยกเลย ยกเลย
เจแนนยกดำหน่อย
เอาเน้นขับเป็นอยู่บ่
เป็นพี่
มีใบขับขี่ป่ะ
ใบขับขี่ไม่มี <laughs> เป็นแต่ใบขับขี่ไม่มี ต้องยกขึ้นสูงได้ เดี๋ยวมันสิ พอ พอ ดับเลย
210 FRR
คนส่งชอบใจ ดูครับ รถเยอะมากนะครับ ของเฮียเล่นะครับ เดี๋ยวหาเงินมันๆ ก่อน เดี๋ยวจะมาเอาสักคันนะครับ มาเรียกเอาเลยครับ เยอะมากครับ 7 บาท มากบ่ มากบ่ ฮะ แล้วติดเสร็จเราจะลองเลย เท่ปะ เท่ปะ โอ้